ShopGenix ครับคือธุรกิจแนวใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่ประเทศไทยนะครับ สำนักงานของบริษัท ShopGenix นะครับ อยู่ที่ตึก Big Data นะครับแถวลาดพร้าวนะครับนะฮะ ซึ่งตึกนี้ก็เรียกว่าใหญ่โตอลังการสมศักดิ์ศรีนะครับนะ บริษัทนะครับ ก่อตั้งขึ้นมานะครับโดย วิศวกวิศวกรคอมพิวเตอร์หนุ่มนะครับคุณธานัทจารุฤทธิไกร ซึ่งคุณธานัทเนี่ยจบทางด้านวิศวกรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ หรือโปรแกรมเมอร์นะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะจบเกียรตินิยมนะครับเขาเก่งมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ผ่านงานการบริหารจัดการรวมถึงบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ อารับเขียนโปรแกรมเขียนแอปพลิเคชันนะครับ เขียนซอฟต์แวร์ให้กับหน่วยงานต่างๆมากมายครับ เรียกว่าคร่ำหวอดมาเลยโดยเฉพาะจุดเด่นๆอย่างเช่น เป็นทีมที่เขียนโปรแกรมให้กับ iPhone ตั้งแต่ iPhone สาม มาเลยนะครับ นะเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เก่งเรื่องนี้มาก ซึ่งโอกาสที่เราจะได้เห็น ผู้ก่อตั้งหรือ ซี อี โอ ของธุรกิจ นะครับแล้วก็จบมาทางด้านการเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมเองก็เพิ่งเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องไปจ้างคนอื่นมาทำนะครับแต่ที่นี่นะครับ ซี อี โอ เป็นเจ้าของบริษัท เขียนซอฟต์แวร์นะครับจบคอมพิวเตอร์มาทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เลย บริษัทได้จดทะเบียนมาเมื่อไม่นานนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ย จดทะเบียนด้วยทุนเพียง สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จากหลังจากดำเนินธุรกิจขับเคลื่อนมาได้เกือบสามเดือนนะครับ บริษัทนะครับได้เติบโตอย่างมากเป็นที่ปรากฏให้กับนักลงทุนทั้งหลาย โดยเฉพาะแอปพลิเคชันของ ShopGenix นะครับติดอันดับ top สิบ ของ Play Store และ App Store นะครับทำให้นักลงทุนยุคใหม่มองเห็นแล้วก็มา ขอเป็นหุ้นส่วนนะครับตอนนี้เราก็มีหุ้นส่วนเพิ่มขึ้นทำให้บริษัทได้เพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่ยี่สิบล้านนะครับ แล้วก็ได้ขออนุญาตการจดทะเบียนการทำธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนะทีนี้ รูปแบบของธุรกิจ ที่เรากำลังจะศึกษาวันนี้นะครับ คือธุรกิจที่ต่างประเทศเขาเรียกว่า publisher publisher คือธุรกิจแบบไหน อ่า ShopGenix นะครับคือแพลตฟอร์มหนึ่ง ที่สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง ผู้บริโภค กับ ผู้ขายสินค้าหรือบริการ นะครับโดยมี ShopGenix เป็นผู้ คอยดิวผู้ประกอบการ เหล่านั้นเข้ามานะครับแล้วก็ได้รับคอมมิชชั่นมา มาจัดสรรคืนให้กับ ผู้บริโภคซึ่งพอผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนการดำรงชีวิตหรือการใช้ชีวิตเลยเพราะปกติแล้วเนี่ย คนยุคปัจจุบันเนี่ยครับก็ ช้อปปิ้งออนไลน์อยู่แล้ว ใช้จ่ายต่างๆก็ออนไลน์อยู่แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อ ShopGenix มาเป็นตัวกลางแล้วก็ คนที่เป็นผู้บริโภคเข้ามาใช้ ใช้จ่ายผ่านแอป ShopGenix ไปยัง Lazada Shopee Big C King Power ไนน์ In เจ ดี Central จ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าเทอมจ่ายหนี้สินอะไรต่างๆนะครับ ก็จะได้รับผลประโยชน์คำนวณกลับมาโดยโปรแกรม อัจฉริยะของ ShopGenix นะครับแล้วก็โอนเงินมาให้เราได้ใช้นะครับ เรียกว่าใช้จ่ายแล้วได้เงินกลับคืนนะครับและเป็นระบบที่ นักธุรกิจหลายคนนะครับอยากจะทำแบบนี้มาหลายปีแล้ว แต่บริษัท ShopGenix ทำได้สำเร็จนะครับและเติบโตอย่างมาก ปัจจุบันนี้นะครับมีคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เกินกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับภายในเวลาเพียงสามเดือนนะครับ สำหรับที่ ShopGenix ShopGenix ทำหน้าที่เหมือนโบรกเกอร์นะครับส่วนคนที่เข้ามาในระบบ ที่ลงทะเบียนและอัปเกรดนะครับมีหน้าที่เหมือนกับเป็นนายหน้าออนไลน์ ผลนายหน้าออนไลน์แล้วก็คือเรามีหน้าที่โปรโมทโฆษณาแนะนำให้คนรู้จักแอป ShopGenix ให้มาช้อปปิ้ง ที่นี่คุณช้อปปิ้งคุณได้เงินคืน คุณเข้ามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเทอม ค่าน้ำมันอะไรต่างๆคุณได้เงินคืน ถ้าเราสร้าง user เป็นกลุ่มของเราขึ้นมานะครับแล้วก็สอนให้เขาเข้าไปช็อปไปจ่ายได้เราจะได้ค่าสอนและได้ cashback เราไม่ต้องชวนคนมาขายของนะเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ชอบขายของแต่ชอบซื้อครับ เราไม่ต้องไปรักษายอดเพราะนี่ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย นะไม่ต้องกังวลว่าทำไม่ได้เพราะเรามีระบบสอนนะสอนทุกวันวันละสองรอบให้ฟรีๆด้วยระบบออนไลน์ที่ส่งประสิทธิภาพนะครับทั้งในทีมของ Pay for You เราเอง และก็ทีมของอ่า คนที่ทำมาก่อนรวมถึงบริษัทด้วยนะครับซึ่งเราสามารถแสวงหาความรู้ได้มากมายนะครับ นั้น ShopGenix นะครับเป็นเหนือกว่า ช้อปปิ้งออนไลน์ครับ เหนือกว่า cashback หรือได้เงินคืน เพราะที่นี่นะครับคือการรับเงินคืนจากการออกคำสั่งซื้อและก็คำสั่ง จ่ายบิล นะครับแล้วเราได้รับเงินกลับคืนโดยผ่าน ShopGenix เพราะฉะนั้น ShopGenix ไม่ได้มาชวนท่านเปลี่ยนพฤติกรรมไปซื้อของที่อื่น ท่านก็มาซื้อของที่ท่านเคยซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับหรือที่ใดๆที่อยู่ออนไลน์ นะท่านเคยจ่ายเงิน ค่าน้ำค่าไฟที่ไหนเปลี่ยนมาจ่ายผ่านแอป ShopGenix แล้วท่านก็ได้เงินกลับคืนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้เงินกลับคืนมากยิ่งสร้างกลุ่มมากยิ่งได้เงินกลับคืนมากเพราะผู้มุ่งหวังของ ShopGenix ในระบบจ่ายบิลและก็การช็อปเนี่ย ก็คือประชาชน ทั้งหมดในโลกนี้ล้วนแต่ มีการช็อปมีการจ่ายด้วยกันทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นผู้มุ่งหวังของ ShopGenix จึงมีมากนับพันล้านนะครับ